จัดเต็มทุกงานก๋วยเตี๋ยวมื้อดึก
น้ำเนยไม่มีเลยคุณเก๋
ก็ใจเย็นๆสิ
อ๋อ
สามทุ่ม
อยู่ใกล้ไหมงั้นทัน
เราก็ยังกิน
ลองเดินไปเอาพริกมาดีกว่า
อร่อยไหมคะน้องดีม
พริก
ไม่กลัวอ้วนใช่ไหมมือนี้ ตั้งหน้าตั้งตารอดูตานุ่นเลยโอ้
โอ้โหไม่มีแล้วมีแค่น้ำปะ
ได้ไหม
ขอน้ำต้องเยอะเจ๊
มาพร้อมเสิร์ฟ
กลัวเอาไหมมึงอันนี้
พริกน้ำตาลน้ำปลาอีกตรงนี้
เอาเอาเอาถ้วยให้น้ำมึงเอาถ้วยให้น้ำ
โอ้โหตกใจตกใจ
หมอเส้นอะไร
เดี๋ยวร้อย
อะไร
อร่อยเหรอ
ฮะ
เส้นเล็กอร่อยจัดอะไอ้ดีหมด
อร่อยว่ะเส้นเนี่ยมันสวยเอาพริกมาดิ
ไอซีไม่มาเหรอ
ต้มกินกลางดึกตบใส่กับพี่กับเน้นกับหมู
หญิง
ตองมาเส้นอะไร
เป็นเล็กพออย่าง
เส้นเล็กเหรอ ไม่กินมีเหลืองเหรอ
คนไหนเกมลวกเส้นดีว่ะ
ตองตะเกียบฉันล่ะตะเกียบกับช้อนใช่ไหม
มันเหมือนที่เราลวกเลยลวกแล้วมันเป็นนั่นเลย
ช้อนใช่ไหม เจอปะห่วงมาก
โห
ลูกชิ้นแท้ไม่ไหวอะ
เอานี่ไหมตัก
เยอะๆ กระดูกหมูด้วยนะ
ยังไม่สุก
พรุ่งนี้ได้จัดเต็มอีกแล้วกระดูกหมู
มึงจะทานจะผิวเปล่าผิวตึงก่อนมึง
หิวมากค่ะ
พร้อมสวบ
พอมาก
ปุ๊บ
หน้าหมามาก
เส้นไรสิ
มันไม่กินกดที่
แม่แต่เปิดกับ
ตั้งเขาไม่
ไม่หนุ่มได้กินเปล่าวะ
พอหมดแล้วจะสุกแล้วจะปิดเตาแล้ว
หนูไม่เอาอะ
จะดี
เอาถ้วยมา
กระมังได้ไหม แอมส่งน้ำปลาด้วยนะผมเบิ้ลมีเรื่องนะครับ
คนอยู่นั่นนี่
ด้วย
ใจเย็นๆ
มันตับน้อยจังวะ
โอเค
ลองเอาลูกชิ้นใช่ไหม
มา
เอาแล้วหนู
ไม่เอา
ไม่ได้ทีสักทีอ้วน
ไม่เอาคือหนูจะเอาลูกชิ้นปลาอืม
เอามาลูกชิ้นนะ
เอาตับไหม
ไม่
เอาหมูไหม
ไม่เอา
หมูไม่เอา
โอ๊ยตาย
หมูแล้วมั้ง
เส้น
บอกรสชาติหน่อยค่ะ เป็นไง
แซ่บมากค่ะ
signature
อร่อยมาก
เปรี้ยวหวาน
หวานมากค่ะ
เค็ม หวานมากค่ะ ตอง
พ่อพี่โอ๋อะพ่อตามพี่โอ๋
เออ
อะไร
อร่อยไม่อร่อยก็ดู
ไม่เงยหน้าขึ้นมาหายใจ
อืม
ไม่สองฝั่งเลย
มันวัดน่ะ
ขัด ขัดจังหวะชิบหายว่างั้น
ต้องขอขอบคุณเชฟนะคะทำเสร็จแล้วกลับบ้านเลย
เชฟไม่ต้องกินใช่ไหม
อืมอร่อยจริง
อร่อยหรือหิว
อืม
กระเป๋าไม่อิ่มหรอกเชื่อกูมั้งกูรู้พร้อมต่อไหมนะ
เอา
ลวกเลยรอเลย
นี่มันเป็นไร
โอ้บ้าดิ มันดูดอยู่
แลบลิ้นซะน่ากลัวเลย
คือกระเทียมไม่ถึงไง
อร่อยไหม
ยังไม่ทันกินเลย
ดูโอนตินอะ
ไม่ต้องลวกนานเดี๋ยวมันเส้นหนังหมู
อย่าไปยุ่งกับเขา
เออไอเปาเก็บซากของร้านหมด
ทราบข่าวไหม
ไม่คาว แต่มัน
เออดี
ข่าวเยอะข่าวเยอะหมด เอาไปนี้น่ะ
มันใหญ่
มันต้องลวกให้แข็งมันเนี่ย
อ่ะ
แต่หมูมันมันเกินไปว่ะ
พวกหมูอ่ะ
ดูรู้สิแบบดึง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 เกินไป
เอ้ย ขอแคปชั่นนะหน่อย
หึครับข้าวไม่มี
โอ้โห
แคปชั่นไม่มีกินฟรีตลอด
ใช่ไหม
อื้อหือ
ผ่านไหมครับ
อร่อย
ของฟรีมันอร่อย
เป่าด้วยครับ